กศน.เพื่อนเรียนรู้
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วัง เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอ๋และรายการชีวิตเลือกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่ที่บ้านของคุณอเนกนะคะ และวันนี้ค่ะคุณอเนกจะแนะนำถึงวิธีการดูแลรักษารถเข็นแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ยังบอกถึงวิธีการดัดแปลงรถยนต์ส่วนตัวของพี่อเนกอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามเอ๋มาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานที่เวิร์กช็อปนะคะ และวันนี้ค่ะพี่อเนกนะคะจะมาแนะนำถึงวิธีการดูแลรักษารถเข็นประเภทต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถเข็นกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละประเภทนั้นมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่อเนกคะธรรมดารถเข็นเนี่ยของพี่มีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
รถเข็นนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่ตอบว่ามีกี่ประเภทนะฮะ
ค่ะ
มันจะมี3ประเภทใหญ่ๆคือแบบมาตรฐาน
อ๋อเป็นมาตรฐานด้วยกัน
นะ และแบบช่วยเหลือตัวเองนะฮะก็คืออย่างที่ผมนั่งและแบบพิการรุนแรงซ้ำซ้อนก็คือ
ค่ะ
อย่างปรับเอนนอนได้นะฮะ
อ๋อตัวนี้คือพิการซ้ำซ้อนใช้ได้นะคะ
ครับผมครับผมส่วน พวก เป็นสามล้ออย่างนั้นก็คือพวกที่ออกนอกบ้านนะใช้ระยะทางแทนจักรยานครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะตัวนี้นี่เรียกว่าต้องเหมาะกับผู้ที่ใช้นี้อย่างใดบ้างคะ
ก็คือวีลแชร์นี่เป็นประเภทแบบวีลแชร์ทั่วไปนะที่คนป่วย ชั่วคราวนะขาหักอะไรก็ใช้หรือว่าคนพิการที่เริ่มนั่งวีลแชร์ใหม่ๆก็จะนั่งวีลแชร์พวกนี้นะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
ใช้อยู่ในบ้านนะฮะใช้ เข้าห้องน้ำไปที่เตียงนอนไปโต๊ะอาหารได้แต่ก็ยังไม่คล่องตัวนักเป็นแบบแรกแบบมาตรฐานนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช้ได้ทั่วไปครับผม
แล้ววิธีการดูแลรักษารถเข็นประเภทนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
การดูแลรักษาก็คือวีลแชร์ เราต้องหมั่นตรวจสอบดูน็อตดูสกรูนะ แล้วก็
สกรูน็อตใช่ไหมคะ
เช็ดความสะอาดนะครับผม
ตรงไหนบ้างคะตรงนี้ทั่วไป
เวลานะพวกดุมล้อนะครับ
อ๋อมุมล้อต่าง
ดูเบรกนะฮะเบรกว่า
ๆอืม
มันทำงานได้ดีไหมบางครั้งเราก็ต้องปรับตามไปนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีการ
อ๋อ
ให้สเปรย์หล่อลื่นบ้างครับผม
อืมค่ะ
วีลแชร์ที่พังที่เสียเนี่ยนะบางทีไม่ได้เสียด้วยการนั่งนะเสียด้วยการเคลื่อนย้ายเอาบรรทุกใส่รถไปนะฮะก็ขูดถลอกหรือว่าไปโดน
อืม
ของหนักๆอะไรทับ
เอาละค่ะตัวนี้ก็คือว่าแบบมาตรฐานนะคะ
ครับผมแบบมาตรฐาน
ที่ใช้ได้ทั่วไปและอย่างตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่อเนกบอกคือสำหรับผู้พิการซ้ำซ้อน
ใช้ได้ทั่วไป ครับพิการรุนแรงซ้ำซ้อนอันนี้
พิการรุนแรงซ้ำซ้อนนะคะ
นะ ถ้าเรากดที่มือนะฮะกดที่มือนี่สองมือนะฮะ
ค่ะ
กดลงไป
กดลงค่ะ
จะปรับลงเพื่อนอนได้
อ๋อ
นะฮะ
อย่างนี้นี่เองอ๋อ
คนพิการสามารถจะนอนอยู่ได้ทั้งวันนะครับทีนี้ส่วนตรงนี้เราก็จะมีชุด
ค่ะ
support
ค่ะ
ช่วยศีรษะอย่างเด็กหัวโตเนี่ยนะฮะเราก็ทำมีฟองน้ำมาช่วยรับเขาไว้อาจจะมีเข็มขัดนะฮะแล้วก็มีส่วนช่วยเฉพาะคน
อืม ค่ะ
หรือบางคนมีแผลมีอะไรเนี่ยเราก็อาจจะต้องเจาะให้โปร่งขึ้นมานะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะปรับขึ้นมาก็คือคนพิการ ที่สังคมไม่ควรลืมคนพิการ ที่ทำมีอาการทางสมองอะไรพวกนี้ ก็ควรจะ
ใช้ได้เยอะ
มีรถนั่งบ้างไม่ใช่ว่าชีวิตเขาต้องนอนอยู่กับ
อืม
ที่หรือว่าให้พ่อแม่อุ้มอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ แล้ววิธีการดูแลรักษารถเข็นประเภทนี้ล่ะคะ หรือว่าก็คล้ายๆกับ
คล้ายๆกันครับ
ทางด้านนี้เหมือนกันค่ะ
คล้ายๆกัน ถ้าคนที่ใช้ประจำจะรู้ว่าวันนี้รถมันผิดปกติตรงไหนมันมีเสียงดังยังไงก็เวลาเราไปใช้ไปไหนกลับมาเนี่ยกลับมาเช็ดทำความสะอาดแล้วเราจะเห็น
อืม
ปัญหาของมันในการใช้งานต่างๆครับผม
อืมค่ะก็คือว่าต้องหมั่นดูแลมันด้วยเราจะได้เห็นปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะคะเอาละค่ะนี่ค่ะตัวที่สอง
ครับ ครับผม ครับผม
หมดไป ค่ะแล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็คือมันเป็นรถโยกที่เมืองไทยใช้กันนะส่วนราชการเขาแจก
ค่ะ
นะเขาทำแจกให้คนพิการเราก็ออกแบบมาให้มันปรับแผนได้ นะ
อ๋อ
คันโยกเนี่ยถอดได้เวลาขึ้นลงนะฮะ
อืม
ก็ แล้วจุด
อ๋อถอดได้หมดเลย
เพื่อ บางทีคนไม่สะดวกที่จะนั่งเนี่ยเราก็ให้หย่อนก้นนั่งซะก่อนแล้วก็ยกขาขึ้น
ค่ะ อ๋อ แล้วเขาก็ค่อยกันเอาไว้เหมือนเดิม
อันนี้ก็คือการดูแลรักษาก็แบบเหมือนจักรยานนะฮะแต่ที่เราออกแบบคำนวณมาว่าให้มันเบา
ค่ะ
นะให้คนโยกได้ไม่เหนื่อย
อืม มาถึงตัวนี้
คันนี้ เป็นรถส่วนตัวเอาไว้ขี่เล่นเองออกกำลังกายตอนเย็นๆนะก็เป็นรูปแบบของอีกอย่างหนึ่งก็คือรถที่ใช้ออกกำลังกายด้วยแขนนะคนที่ขาไม่มีความสามารถจะใช้งานได้ก็ใช้แขน
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นตัวอย่างซึ่งวันนี้ มีรถให้ดูน้อยไปนิดนึง
ค่ะโอ้แต่นี้ก็เยอะแล้วนะคะพี่
ครับผม ครับผม ครับอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกับพวกรถโยกนะครับแต่ว่าติดมอเตอร์เข้าไป
วายยกล้อ ค่ะ
รถคันนี้จะวิ่งได้ความเร็วประมาณ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
อืม
ความเร็วสูงสุดเคยทำได้ประมาณ30ระยะทางนะเคยทำได้ประมาณ30กิโล ยังไม่เรียบร้อยดีคันนี้
ค่ะ
ครับผม คันนี้
อุ้ยแต่ว่าเบาะนี้ก็คือเบาะนั่งนิ่มเหมือนอย่างที่เราเห็นกันเอามาดัดแปลงใหม่ได้นะคะ
ครับผม ใช้เก้าอี้จากโรงงานก็ซื้อเข้ามาดัดแปลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราคิดเผื่อไปนะกับเพื่อน
อย่างตัวนี้ล่ะคะ
ชาวจีนคนหนึ่งนะซึ่งเขาเป็นเจ้าของมอเตอร์เนี่ยที่เราก็พึ่งพาขอแบ่งซื้อมอเตอร์เข้ามาเขามีไอเดียคิดว่า บางทีคนพิการไปเองไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็นั่งนะฮะ
อืม
ให้ลูกหลานพาเที่ยว
อ๋อ
ครับก็คือชีวิตคนพิการไม่ใช่อยู่แต่ในบ้านได้ออกไปดูข้างนอกไปสูดลมหายใจนะไปโคนต้นไม้ไปริมน้ำ
ค่ะ อื
นะฮะไปสวนสาธารณะได้นะฮะ
ม ค่ะอันนี้ก็คือลูกหลานสามารถขับไปแล้วก็
พ
ช่วยเหลือได้พาไปเที่ยวได้เลยนะคะ
าไปเที่ยวได้ครับผม
ค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็ทั่วๆไปของรถวีลแชร์ใช่ไหมคะเราต้อง
ครับทั่วๆไปรถมอเตอร์เราก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่ทุกวัน
ตรวจเช็คหน่อย อืม
พอเราเลิกใช้งานเราก็ชาร์จแบตเตอรี่ซะนะฮะแล้วก็ตรวจลมล้อ
อืม ค่ะ
นะดูแลทำสะอาดระบบนี้คือระบบที่ เราส่งกำลังและใช้แรงเฉื่อยนะฮะแล้วก็สลับกับขาถีบหรือใช้มอเตอร์ได้ซึ่งแบตเตอรี่หมดก็ไม่กลัว
อ๋อ
เพราะว่า
เริ่มมีแรงที่แรงถีบอยู่
ถีบมาได้ ครับผม
ค่ะอืมแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเดือนเดือนนึงเนี่ยขายได้ประมาณกี่ตัวคะ
ถ้าตอนนี้นะเดือนหนึ่ง สรุปแล้วนะว่าน่าอยู่ที่วันละคันตอนนี้นะ
อ๋อวันละคันนะคะ
วันละคันขึ้นไปวันละ1คันขึ้นไป
อืม ค่ะ
อย่างเดือนนี้ก็ ขายเกิน30คันเกินอยู่
ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ดีอะค่ะเพราะว่าคนพิการบางทีเขาก็อยากจะมีพาหนะที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย
เดี๋ยวผมอยากจะชวนไปลองรถที่ผมผลิตอยู่นะก็
อื
หลายๆแบบนะฮะลองดูนะฮะเผื่อจะมี
ม ค่ะ
คอมเมนต์อะไรมาให้ผ้ม
โอ ยนะคะ
ใช้ครับผม
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลอง ถีบเอ๊ะไม่ใช่คำว่าถีบสิเพราะว่าธรรมดาเนี่ยเราถีบจักรยานใช่ไหมคะแต่ครั้งเนี่ยไม่ใช่ถีบจักรยานค่ะแต่ว่าเราจะใช้มือในการควบคุมนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าไหมคะพี่อเนกคะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรถยนต์ที่พี่อเนกได้ดัดแปลงใช้เองส่วนตัวอีกด้วยนะคะเอาละค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
และนี่แหละค่ะก็คือรถยนต์นะคะที่พี่อเนกเขาได้ดัดแปลงให้สามารถขับขี่ไปได้ด้วยตัวเองค่ะยังไงบ้างคะพี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับ อันนี้คือคันเร่งนะครับบิดแบบมอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับบิดแบบมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างตอนขับไปนี่ก็คือว่าสะดวกสบายเหมือนกับเรา
ครับ
ขับด้วยเท้าที่เหยียบคันเร่งได้เลยใช่ไหมคะ
สะดวก ครับ เหมือนคนปกติขับครับ
อ๋อแต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่จากทำธรรมดาเนี่ยเราใช้เท้าในการเหยียบคันเร่งตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น
ครับผม
hand control คือ control
ครับผม
ควบคุมด้วยมือ
ครับผม
นะคะ
อันนี้ตัวต่อไปก็คือคลัตช์นะฮะ
อืม ค่ะ
คลัตช์ช่วงเราเข้าเกียร์นี่ก็จะล้าพวงมาลัยนิดนึงแต่แป๊บเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ
หาจังหวะได้ นะส่วนเบรกก็คือเบรก ครับ
อืม
อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเกียร์ออโต้ก็จะง่ายกว่านี้หน่อยเพราะว่าเรื่องคลัตช์ไม่ต้องมามีอยู่ในระบบครับผม
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ง่ายกว่านี้
นี่พี่ทำเองคิดเอง
ครับออกแบบเองครับผม
ดัดแปลงเองทุกอย่างเลย จุดเริ่มต้นมันยังไงคะพี่ตรงนี้นี่ดูแล้วยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
เราเหมารถ นะฮะไปเยี่ยมแม่อะไรอย่างนี้นะฮะค่ารถแล้วเสร็จแล้วก็เราจะไปคุยสักหน่อย
ค่ะ อืม
คนขับก็ไปนั่งมองหน้าเราตาปิ๊บๆอยู่กันน่ะ
อืมค่ะ
ก็รอเราก็ต้องรีบกลับมาวันหนึ่งเราเสียเงินไปแต่เรา ไปหาแม่ไม่หายคิดถึงเลย
ค่ะ
ก็เลยคิดทำขึ้นมานะ เรามีความรู้ที่จะทำรถแล้วก็ไปหาซื้อรถเก่าๆมาแล้วก็มาดัดแปลง
อ๋อ
แต่ว่ากว่าจะสำเร็จขึ้นมาได้นี่ก็
ค่ะ
กลางคืนนอนคิดทั้งคืนนะฮะ
ค่ะ
คิดเป็นเดือน
ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะใช้ระบบ Hand Control เนี่ยค่ะจะติดต่อพี่ได้ยังไงคะเผื่ออยากให้พี่ไปทำให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะหรือให้ญาติของพี่คนที่มีปัญหาทางการขับรถนะแขนขาไม่พร้อมก็ลองโทรศัพท์คุยมาติดต่อกันดูก่อน
พี่เบอร์ไหนคะเดี๋ยวพี่บอกกับทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับผม เบอร์01นะฮะ667 7710นะครับ ถ้าเป็นเบอร์บ้านก็เป็น034 355063 ถึง 4ครับผม
ค่ะเดี๋ยว
ก็ยินดีให้คำแนะนำนะฮะยิ่งช่วงตอนกลางคืนจะมีเวลาคุยนานเลยครับผม เราจะแนะนำให้ว่าคุณมีงบเท่าไหร่คุณจะใช้รถอะไรคุณจะใช้กับอาชีพอะไรตรงนี้เราจะคิดเผื่อให้คุณช่วยกันได้มากเลยครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่อเนกเนี่ยฝากกำลังใจแล้วฝากข้อคิดถึงกับผู้พิการที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
ครับ คนเราเกิดมาแล้วนะฮะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ แม้ว่าชีวิตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ขอให้ตั้งสติแล้วก็พยายามต่อสู้นะครับ ชีวิตคนเรา ไม่ว่าคนปกติหรือคนพิการก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันทุกคนนะครับขอให้ต้องค่อยๆตั้งใจอย่าไปหวังว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเราจะแก้ปัญหาได้ภายในวันเดียวแต่อย่าละทิ้งความพยายามความอดทนนะครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือข้อคิดดีๆนะคะจากชีวิตหนึ่งชีวิตนะคะที่สามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้นะคะและเขาก็เลือกที่จะไม่อยู่นิ่งเฉยค่ะเลือกที่จะพัฒนาแล้วก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบให้สำเร็จดังเช่นที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่อเนกมากๆค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและถ้าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้ค่ะอย่างรายการชีวิตเลือกได้นะคะตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอและรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พี่อเนกคะเดี๋ยวเอขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนรถได้ด้วยได้ไหมคะ
เชิญครับ
เอาละค่ะ
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้